ชมบรรยากาศธรรมชาติสวยๆ ตั้งแต่พิษณุโลกมาเลยค่ะ ทำถนน แถววังทองอะค่ะพิษณุโลก เงียบกิ๊บเลยติดแต่แอน ชุ่มฉ่ำเลย พี่แอนมาเที่ยวจ้าเจ๊ เจ๊ดาวบอกว่าพี่แอนมาเที่ยวจ้าเจ๊
อ้อมใหญ่
ไม่ขึ้นเลยสักตัวครับลูกพี่ โอ้ดูแดดเปรี้ยงๆแต่มีฝนตก ก็ทำถนนตลอด
อากาศเริ่มดีแล้ว
อากาศเริ่มดี จะมาไลฟ์สดอีกสัก5 นาทีพอแล้วค่ะเพราะจะถึงที่พักแล้ว ตั้งแต่พิษณุโลกมาเลยค่ะ ทำถนน แถววังทองอะค่ะพิษณุโลก เงียบกิ๊บเลยติดแต่แอน อากาศดีเลยค่ะ เหมือนฝนฟ้าเหมือนจะตก ฝนฟ้าเหมือนจะตก ปกติจะเปิด อาจจะไม่ได้เปิดบ้าน2-3 วัน ไฮโซเฟอร์ ไม่ว่างเลยครับ นี่อย่างวะฝนตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ฝนตกอีกแล้วฝนตกแดดออก สวัสดีครับถึงใสแล้วครับเจ๊ <laughs> เจ๊ดาวกับคุณสุบินนี่มาพร้อมกันไหมเนี่ย
อยู่ด้วยกันนู่น
<laughs> อยู่ด้วยกันใช่ไหมเนี่ย นี่ไงดูป้า บ้านเวลา 17 นาฬิกาวันนี้มาเปิดบ้านก่อนเวลาสักแป๊บหนึ่งค่ะ บรรยากาศดีมากเลยทุก ว่าได้หมกเลยเตะ ปลาซิวปลาซิว
ปลาตกใจเสียงสดเลย
เมื่อกี้ฝนตกแป๊บหนึ่ง คุณสุบินได้ปลาซิวไหมคุณสุบิน
ได้หมอคางดำไหมผมเนี่ย
ถ้าเป็นตะข่ายอันเล็กๆ ท้องฟ้าสวยค่ะเจ๊ดาวบอกใช่เมื่อกี้เดี๋ยวเย็นนี้5 โมงเย็นไม่ได้เปิดบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวเย็นนี้5 โมงเย็นไม่ได้เปิดบ้านนะคะทุกคน20 นาทีก็น่าจะถึงที่พักแล้ว
โอ้ยสอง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 
<laughs> สาวๆยังมีฝนตอนนี้ไม่มีฝนแล้วค่ะเจ๊ดาว ท้องฟ้าสวยครับเจ๊ใช่ท้องฟ้าสวยมาก เขียวสวย
แพร่ไม้เยอะ
ต้นไม้เยอะไม้เยอะ นิชาพัฒน์สวัสดีคุณสุบินสิ นี่
ในข้างไหน
บอกว่าดีครับ <laughs> ขับพออะไรนะ พอขับรถ ตีเอียง เอียง คน โอ้โห สวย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  คุณสุบินได้ปลาซิวไหมคุณสุบิน
ได้หมอคางดำไหมผมเนี่ย
ถ้าเป็นตะข่ายอันเล็กๆ จะถึงแล้ว
ตึกอะไร
สวยดี สวยงาม
แบบแอนไปเที่ยวไกลเนี่ย
วันหยุดไง ภาคเหนือของประเทศไทย
ฝั่งมัน
ต้นไม้สวย บ้านเวลา 17 นาฬิกาวันนี้มาเปิดบ้านก่อนเวลาสักแป๊บหนึ่งค่ะ บรรยากาศดีมากเลยทุก บอกว่าดีครับ <laughs> จะถึงแล้ว ท้องฟ้าสวยค่ะเจ๊เจ๊ดาวบอกใช่เมื่อกี้
ช่องซ้ายช่องซ้าย
สวัสดีค่ะ คุณสุบินสวัสดีเจ๊ดาวค่ะ
ค่ะเจ๊ดาว
สวัสดีค่ะ
<laughs> เขียวสวย
แพร่ไม้เยอะ
ต้นไม้เยอะไม้เยอะ
สาว
ไปรับลูกสาว
ไปส่งด้วยไปส่ง
ก็เลยไม่ได้ไปหาปลา
อืม
สวัสดีค่ะคุณสุบิน เฮียสวัสดีครับผม
สวัสดี
<laughs> เบรกเบรก โอเคนะคะ
อำเภอเด่นชัย
อันนี้คืออะไรนะ
แพร่
เด่นชัย
อำเภอเด่นชัย
โอ้ดู อ้าวนั่นไผอยู่ข้างหลังเจ๊ระบาดนี่ สวัสดีครับคนสวยมัน
สวัสดีค่ะ
คุณสุบิน คุณสุบินบอกไม่ได้ไปหาปลาเลย
อืม เนี่ย
คางดำ
ทอดอร่อย ก็รสชาติคล้ายๆปลานิลนั่นแหละนะ คล้ายกันแต่อร่อย นี่ฝนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้5 โมงเย็นไม่ได้เปิดบ้านนะคะทุกคน
ตึกอะไร
สวยดี สวยงาม ฝนตกฝนตก ไอ วันนี้เรามาไลฟ์สดอยู่ ภาคเหนือนะคะเรามาเดินทางมาเที่ยว ภาคเหนือของประเทศไทยค่ะไทยแลนด์นิดนึง อยู่ตรงกลางภูเขาฝนตกปุ๊บปุ๊บ สดชื่นเลย วันนี้เรามาไลฟ์สดอยู่ ภาคเหนือนะคะ เรามาเดินทางมาเที่ยว ภาคเหนือของประเทศไทยค่ะไทยแลนด์ อ้าวนั่นไผอยู่ข้างหลังเจ๊ระบาดนี่ <laughs> สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะ
คุณสุบินบอก โอ้ฝนตก ฝนตกแล้วค่ะทุกคน ตกฝนยังมีฝนตอนนี้ไม่มีฝนแล้วค่ะเจ๊ดาว ท้องฟ้าสวยครับเจ๊ใช่ท้องฟ้าสวยมาก ใครอยู่ข้างหลัง พุ่งเมื่อจะให้ชมวิวภูเขานะคะข้างทางเป็นภูเขาตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะ ภาคเหนือของประเทศไทย โซเฟอร์ไม่ว่างครับ เลยไม่ได้